โลกหนึ่ง สอง สามโลกไหนสุ่มได้ผลดีกว่ากันมาคุณผู้ชมครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาลองดีกว่านะครับน่าจะเป็น อี พี ที่สาม ไอ ดี หลักผมก็ยังอยู่โลกหนึ่งเหมือนเดิมคุณคิดว่าสุ่มผลโลกไหนได้ผลดีกว่ากันคอมเมนต์มาได้นะคุณผู้ชมส่วนตัวนะโลกหนึ่งเชื่อไหมผมเลยเอา ไอ ดี หลักมาโลกหนึ่งไงคุณผู้ชมสาม สอง หนึ่งและจัดเลย ดีจัดเป็นไงนี่นี่นี่ผลอยู่นี่ เออโลกสองตัวนี้นะครับผมอยู่ใน ไอ ดี เทพจากเปลแสนดีช็อปสำหรับใครมองหาแกตันรู้ ไอ ดี เทพแบบ blox fruits นะครับเปลแสนดีช็อปตอบโจทย์สำหรับโลกสองนะครับผมไม่เคยได้ผลดีเลยใครเคยได้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับทุกคนได้ผลอะไรบ้างแต่ไอตัวเนี้ยมั่นใจไม่ rocket ก็ spin นะดูสเป็นไงเหมือนรู้อนาคตนะครับบอกแล้วโลกสองมันไม่ดีกูจะร้องไห้แล้วเนี่ยโลกสามกับ ไอ ดี ผลมังกรสี limited นะทุกคนนี่ดู ผมยังชอบไม่หายเลยนะไอ้สีเนี่ยดูดิโอ้ย สวยเกิน สองพัน บาทโลกสามผมเคยได้เยติเว้ยเคยสุ่มได้เยติเลยนะอันนี้คือตึงสุดแล้วตึงตึงโชว์คนดูหน่อยสักคลิปหนึ่งคลิปนี้ปัง กูเหลือจะเชื่อสรุปว่าคลิปนี้โลกหนึ่งชนะนะครับทุกคน